ครับสวัสดีชอบ FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับนะเราจะรับนักเตะตัวไหนเข้าทีมกันก็เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมแล้วก็เดี๋ยวจะมีดูทีมกันด้วยนะครับมีพี่น้องๆนะครับแอดมานะครับเพื่อนๆมานะครับอยากจะให้เราดูทีมให้ก็เดี๋ยวเราจะดูทีมให้ในช่วงท้ายคลิปกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับหรือคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งกำลังใจนะครับนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้เติมพาร์ทคูสนอฟนะครับนะร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากไปด้วยนะครับร้าน Cookie Land Shop นะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแลกแต้มชิ้นส่วนกันนะครับนะก็จะมีแต้มชิ้นส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ แต้มชิ้นส่วนของเราตอนนี้นะครับก็คือมีทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับก็ ตรงตามที่เราต้องการพอดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนักเตะกันก่อนเลยนะตั้งแต่สัปดาห์แรกนะครับผมนะ สัปดาห์แรกนะครับนักเตะที่ เราอยากได้จริงๆอ่ะคือแทบจะไม่มีเลยนะครับมาราโดน่าก็ถือว่าใช้แต้มชิ้นส่วนเยอะนะแล้วก็รู้สึกว่ามันตำแหน่ง ซี เอ็ม มันก็มีหลายตัวที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่น่าต้องการสักเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่ง ซี บี ครับ Center โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเก่งใช้ได้เหมือนกันนะแต่ก็ กองหลังผมคิดว่าในกิจ ที โอ ที เอส น่าจะมีตัวดีๆเข้ามาอีกเยอะมากมายก็เลยยังไม่จำเป็นสำหรับเราเหมือนกันครับแปดร้อยชิ้นส่วนนะครับก็ถือว่าใช้ชิ้นส่วนไม่เยอะมากนะครับ ตำแหน่งกองหน้า เอส ที ครับวิกเตอร์โอซิเมนครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองหน้าที่จบสกอร์ดีมากๆนะครับก็ถือว่า เอ่อ เป็นที่น่าสนใจนะครับแปดร้อยชิ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็นกอร์สกานะครับตำแหน่งกองกลาง ซี เอ็ม ครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งพัน ชิ้นส่วนนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตำแหน่ง อาร์ บี นะครับ โอ วี อาร์ แค่หนึ่งร้อยหกเท่านั้นครับแต่ว่าใช้แต้มชิ้นส่วนแค่แปดร้อยชิ้นส่วนนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกเอ่อ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แอล ดับเบิลยู ตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับค่าพลังงานนะครับเรื่องเท้าเรื่องอะไรก็ถือว่าโอเคนะฝีเท้าก็ดีนะครับตัวนี้ก็ใครที่อยากจะมาแลกก็มาแลกได้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับสามร้อยชิ้นส่วนนะครับ ในสัปดาห์ที่สองนะครับก็บอกเลยว่าเราเคยพูดไปแล้วนะครับใน อี พี ก่อนๆนะครับว่าเราจะมาแลกเป็นไค วอลเกอร์แน่นอนครับไค วอลเกอร์เป็นตำแหน่ง อาร์ บี แทบจะโนหนึ่งไหมตอนนี้นะครับนะก็เบียดเบียดอยู่เหมือนกันครับน่าจะเป็นโนหนึ่งซะด้วยซ้ำนะครับตำแหน่ง อาร์ บี ครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ที่เราตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่หน้าแรกก็จะเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของสัปดาห์ที่สองครับตัวที่ตึงๆอ่ะคารัสคิเลียก็ถือว่าหน้าแรกนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับกองกลาง ซี เอ็ม ครับบอกเลยว่ามันก็มีหลายตัวที่ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับกองกลาง ซี เอ็ม เนาะแปดร้อยชิ้นส่วนเท่านั้นครับในส่วนของสัปดาห์ที่สามนะครับ นักเตะที่มีเข้ามาก็ เอเซียครับโรลงบองครับที่หน้าแรกนะแล้วก็เป็นลาเฟลเลอาครับที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่นะครับนะ เดอะเขานะครับ กองกลาง ซี เอ็ม โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับร่างนี้นะครับพอใช้ได้ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับตำแหน่ง แอล บี โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ตึงๆครับ work rate เป็นสูงๆนะ คุณสมบัติก็ทุ่มลูกไกลฟรีคิกทรงพลังพยายามเตะลูกของสนามก่อนยิงประตูจากที่ไกลครับตัวนี้ก็ถือว่า พอใช้ได้ครับตึงๆเลย โอ เวอร์ สูงสุด โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่านักเตะของเราขาดตำแหน่ง อาร์ บี นะครับผมจะทำการแลกนะครับเป็นคายวอลเกอร์ครับ หนึ่งพัน ชิ้นส่วนครับเพื่อรับคายวอลเกอร์เข้าทีมนะครับผมมา กดแลกเลยครับ แต่เพื่อเปิดนะครับ วอล์กมาแล้วนะครับ น่าจะขึ้น โอ เวอร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ได้นะครับที่เหลือน่าจะต้องหามัสเคในการตีบวกเพิ่มเติมนะครับ เรียบร้อยครับเราได้คายวอลเกอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเอามาแทนในส่วนของไมคอนนะครับผมนะ นี่เลยนะครับนักเตะในทีมของเรานะครับ เดี๋ยวเราเอามัสเคมาตีบวกเพิ่มกันดีกว่านะครับ อยู่นี่นะครับคายวอลเกอร์ครับมัสเคผมมีแค่สองตัวนะครับก็จะตีบวกไปก่อนนะครับมัสเคมีแค่สองตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปหามัสเคเพิ่มนะครับในกิจกรรม เพราะว่ากิจกรรมของผมอะผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็ต้องไปไล่ทำย้อนหลังเอานะครับผม โอเค ได้เป็นเม็ดน้ำเงินนะครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเก้า ครับคายวอลเกอร์ ในส่วนของเรื่องการอัพ skill นะครับ นัก tackle นะครับตรงนี้ก็จะเสริมในส่วนของพลังการยิงนะครับผมแล้วก็ความแข็งแรงความสมดุลนะครับอ่ะการส่งบอลนะครับส่งบอลลูกใกล้ลูกไกลการมองแล้วก็การตั้งรับครับการรับรู้การประกบการ tackle แบบยืนนะครับผมก็จะอัพเป็นในส่วนของนี่เลยครับการ tackle นะครับผมนะสำหรับคายวอลเกอร์ เรียบร้อยนะครับผม เราจะลองเปลี่ยนนักเตะเข้าทีมจริงของเรานะครับ โอ วี อาร์ สูงสุดนะครับ มาดูว่าจะสามารถขึ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ได้เลยไหมนะครับ แทนไมคอนนะครับผม อ่า สามารถขึ้นได้เลยนะครับผมนะ ก็อยู่แค่เม็ดน้ำเงินเท่านั้น โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยหามัสเคในการตีบวกเพิ่มเติมนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ โอ วี อาร์ เราก็สามารถขึ้น หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาแนวทางในการลงทุนนะครับผมนะ ผมแนะนำครับนักเตะลาลิก้าครับสำหรับน้องท่านใดที่มีมัสเคเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากจะตีบวกในการทำกำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้เป้าในการทำกำไรให้นะครับผมมา ลงทุนน้อยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะสิ้นเปลืองมัสเคเยอะพอสมควรนะครับ ตัวแรกครับตำแหน่ง แอล บี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ไปดูราคาสูงสุดนะครับ คุณซื้อในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตีบวกขึ้นไปเป็นเม็ดส้มครับ นี่เลยครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด คุณจะขายได้ในราคา ห้าร้อย กว่า เอ็ม ถ้าเกิดว่าบวกลบแล้วนะครับ กำไรนี่บอกเลยว่าตัวหนึ่งนะครับ เหลือๆเลยนะครับนะ สี่ร้อย เอ็ม นะมีแน่นอนครับ กำไรต่อหนึ่งตัวนะครับ สี่ร้อย เอ็ม นะ อันนี้แนะนำนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ หลายตัวนะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากนะครับผม ราคาดีจริงๆนะครับ อันนี้ราคา ยี่สิบแปด เอ็ม ครับ กองกลาง ซี เอ็ม เนี่ย คุณซื้อ ยี่สิบแปด เอ็ม คุณมาขายได้ในราคา สามร้อย กว่า เอ็ม เนี่ย บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ แต่คุณก็จะต้องใช้มัสเคเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่เป็นสายฟรีนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำแนวทางกันแล้วกันนะครับนะ สำหรับน้องท่านใดที่มีมัสเคเยอะมากนะครับ สายทำกิจกรรมนะครับ เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับผม เนี่ยราคา เจ็ดร้อย กว่า เอ็ม แปดร้อย กว่า เอ็ม เนี่ยตัวนี้นะครับ แต่ว่าราคาเริ่มต้นอ่ะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับนะ สองร้อย กว่า เอ็ม นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณขายได้ เจ็ดร้อย กว่า เอ็ม ราคาก็เหลืออยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ เนี่ย อย่างตัวนี้ ห้าร้อย เอ็ม ครับ คุณก็ขายได้ในราคา หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ แนะนำครับ เป็นแนวทางนะครับ มีหลายตัวนะครับ ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะ มีหลายตัวนะ เนี่ยตำแหน่ง แอล บี นะครับ ขายได้ในราคา สามร้อย กว่า เอ็ม ครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ สามสิบ กว่า เอ็ม เองนะครับ อันนี้ลองเข้าไปดูนะครับผม ก็แนะนำเป็นแนวทางกันแล้วกันนะ ต่อไปครับ ช่วงท้ายคลิปครับ เราจะมาดูทีมแล้วก็แนะนำให้นะครับผม มา ทีมแรกนะครับผม หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ สี่สองสี่ นะครับ สำหรับทีมนี้นะครับผม โอเค ก็เปลี่ยนจากคาฟูเป็นคายวอลเกอร์ได้นะครับ นะ เปลี่ยนจากคาฟูเป็นคายวอลเกอร์นะครับผม สำหรับทีมนี้ก็ที่เหลือก็จบนะครับ ยังไม่ต้องเสริมดีกว่านะครับ รอดูกิจกรรมถัดไปได้เลยนะครับ เปลี่ยนจากคาฟูเป็นคายวอลเกอร์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดครับ สี่สองสี่ นะครับสำหรับทีมนี้ก็ควรเสริมตัวไหนนะครับ กองหน้า โอซิเมนก็พอเล่นได้อยู่นะครับโอซิเมนก็สามารถตีบวกนะครับแล้วก็ train ได้เลยนะครับพอเล่นได้นะตำแหน่งกองกลางนะครับก็แนะนำตรงนี้ก็ไปแลกยาย่าตูเร่ร้อยสี่นะครับผมมายืนได้เลยนะ แอล บี ครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ แอล บี เปลี่ยนได้เลยครับจะไปแลกในกิจกรรมก็ได้นะครับ ที่เหลือก็พอเล่นได้นะครับที่เหลือพอเล่นได้ก็แล้วกันครับเปลี่ยน ฮาคานฮันคารุกูนะครับเป็นยาย่าร้อยสี่นะครับแล้วก็ แอล บี ครับนะ สองตัวนะครับที่เหลือก็เทรนแล้วก็ตีบวกนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ สี่ถึงสาม Holding นะครับสำหรับทีมนี้ อ่าก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้เลยนะ ถ้าจะให้เปลี่ยนจริงๆนะครับก็ต้องเสริม อาร์ บี ครับนะ เปลี่ยน อาร์ บี เป็น Kyle Walker นะครับเปลี่ยน อาร์ บี เป็น Kyle Walker ครับ แอล บี ก็ถ้าเกิดว่ามีงบก็เปลี่ยนนะครับผมขยับได้เลยนะ แต่จริงๆผมก็อยากจะแนะนำให้เก็บเงิน M สะสมไว้ก่อนดีกว่านะครับก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่ะคือพอเล่นได้อยู่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เนโร่ครับสำหรับทีมนี้ครับเฟียส เฟียสเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับผมตัวเล็กเกินไปนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับตัวเล็กเกินไปนะจะไปแลกใครเดีย ลองดูนะครับหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดอ่ะนะกอร์สกาก็พอเล่นได้นะครับลองดูกันแล้วกันนะครับในกิจกรรมแปดร้อยชิ้นส่วนนะครับก็น่าแลกอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำนะครับ สำรองเฟียสนะครับผมนะ สำหรับตำแหน่งกองหน้านะครับตัวนี้ จริงๆมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับแต่ก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนหรือสำรองก็ดีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ ทีมต่อไปครับหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองเนโร่นะครับสำหรับตำแหน่งกองหน้าครับตัวนี้เปลี่ยนได้เลยครับอย่าไปใช้ครับผมนะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับหากองหน้าอีกสักหนึ่งตัวก็แล้วกันนะไปแลกโอซิมเฮนก็ได้นะครับผมนะไปแลกโอซิมเฮนนะ แล้วก็กองกลางครับ ใช้ได้นะครับกองกลางใช้ได้นะ ไมคอนครับจะไปแลกเป็นไคบล็อกเกอร์ก็ได้นะครับตัวที่ผมเพิ่งแลกมานะครับผมนะก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เตโอก็ถือว่าตัวนี้เก่งอยู่นะเตโอคือเก่งนะครับไมคอนก็ยังพอเล่นได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขยับ โอ วี อาร์ ก็ไปแลกอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ได้นะครับหรือจะเป็นไควอลเกอร์นะครับลองดูนะครับสำหรับทีมนี้ก็ตำแหน่งกองหน้า เอ ที ก่อนเลยนะครับยืนคู่กับเอ็มบัปเป้นะ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยแปด ครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แนโร่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ กองหน้าตัวนี้เอาไปแลกแต้มชิ้นส่วนได้เลยนะครับผมนะ อ่ะ ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมระดับกลางๆครับ เริ่มต้นมาค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับนะ แผงหลังโอเคครับ ในส่วนของกองกลางก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ตีเม็ดแล้วก็เทรนให้เต็มนะครับ แต่กองหน้าเนี่ยผมคิดว่าเปลี่ยนก่อนได้เลยนะครับนะ ทีมต่อไปนะครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับนะสำหรับทีมนี้ดีเยดอกบาคู่กับกิเลียนเอ็มบัปเป้ ก็ยืนได้อยู่นะครับ แต่ว่า โอ เวอร์ ลดเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ลีวันโดเอามายืน ซี เอ เอ็ม นะครับ โอ เวอร์ ก็ลดนะครับ เสริม ซี ดี เอ็ม ก่อนเลยครับ มาทิอุสขายได้เลยนะครับ มาทิอุสขายได้เลยนะครับ สำหรับกองหลังก็ถือว่ายังไม่มีปัญหานะครับ ก็เล่นได้อยู่นะ ก็ แนะนำนะครับกองหน้า เอส ที หนึ่งตัว ซี เอ็ม หนึ่งตัว ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเค ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมสุดท้าย โอ เวอร์ หนึ่งร้อยเก้า ครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แนโร่นะครับ เอ็มบัปเป้คู่กับเจอรี่อองลีก็ถือว่าโอเคนะครับ พอเล่นได้อยู่นะ ยังเล่นได้อยู่นะครับ คียันเอ็มบัปเป้นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็ควรจะเสริม โอ เวอร์ ได้แล้วนะครับผม กองกลางนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ กองกลางไม่มีปัญหากองหลังนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีมนี้ขึ้น หนึ่งร้อยสิบ ได้แน่นอนนะครับ ก็ เสริมกองหน้านะครับ อีกหนึ่งตัวโยนครับนี่เอาไปยืนกองหน้าได้เลย แล้วก็หา ซี เอ็ม กันแล้วกันครับ ไปดูอ่า โซกเตสนะครับ เอาโซกเตส ซี เอ็ม นะครับ มายืนนะครับผมนะ แล้วก็เอาเอ็มบัปเป้ไปสำรองนะครับ โยนครับยืนหน้าเป้าคู่กับ เทรี่องลีนะครับผมนะสำหรับทีมนี้สวยตึงๆครับขึ้น หนึ่งร้อยสิบ แน่นอน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดูทีมนะครับนะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับนะช่วงนี้ก็โดนปิดกั้นโดนปิดการมองเห็นเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ฝากกันด้วยนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีบริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป ทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าจะไม่แน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากกันไว้ด้วยนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ